วิชาคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ที่ สิบสาม เด็กๆคะ เรากลับมาทบทวนเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อันแรกเลยนะคะ คือ ซี พี ยู ซี พี ยู มีหน้าที่ประมวลผลข้อมูลนะคะ ต่อมานะคะ หน้าจอ หน้าจอมีหน้าที่แสดงผลข้อมูล ต่อมาคือเมาส์นะคะ เมาส์มีหน้าที่รับข้อมูลใช้ชี้ตำแหน่งนะคะ อันสุดท้ายคือคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเป็นหน่วยรับข้อมูลนะคะ เด็กๆ คุณครูมีเกมจับคู่เหมือนนะคะ มาให้เด็กๆได้เล่นกัน เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ เด็กๆกดลิงก์ที่คุณครูส่งให้เข้ามานะคะ จะมาปรากฏอยู่ที่หน้านี้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยพิมพ์ชื่อนะคะ ชื่อเล่นก็ได้นะคะ ตามด้วยอนุบาลนะคะ ชั้นอะไร อสาม ทับนะคะ สมมุตินะคะ คุณครูสมมุติ อสามทับหนึ่งนะคะ จากนั้นกดคำว่าเริ่มนะคะ ในกรอบสี อ่า สีฟ้านะคะ กดเลยเริ่มนะคะ หน้าจอก็จะมาปรากฏแล้วก็กดเริ่มอีกนะคะ เป็นเกมจับคู่นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยจับคู่เมาส์ให้ถูกต้องนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะจบเกมนะคะ จากนั้นให้เด็กๆกดคำว่า อ่า leaderboard นะคะ เพื่อดูคะแนนนะคะ แล้วก็ระยะเวลาที่นักเรียนทำนะคะ จากนั้นพอเรียนมาถึงหน้านี้นักเรียนก็ถ้าไม่พอใจนักเรียนก็กลับไปเล่นใหม่นะคะ ถ้าพอใจแล้วนักเรียนก็กดกากบาทออกได้เลยนะ สัปดาห์นี้จบแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ